Ezqelusia Scar L Ezqelusia Jeans Ezqelusia Shirt และ Ezqelusia Bundle
ซื้อไอเทม Ezqelusia แบบแพ็คครบเซ็ตราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ถูกกว่าประหยัดกว่าซื้อแยกชิ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ พิเศษ สเปรย์ ezq กรีนร่างทอง ที่แถมให้ฟรีเฉพาะในแพ็คเท่านั้น ฝากเพื่อนๆแฟนๆเกม PUBG ประเทศไทยทุกคนด้วยนะครับ
พร้อมวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วโลก
โคตรเอาโคตรอันตราย พี่เกียวขอหนึ่งเมนูหิว พี่มีเมนูแซ่บๆให้ พี่กินผัดกะเพราหมูกรอบไงใส่พี่กินไปด้วยอร่อยแน่นอน
Nope.
ของดี โดยเมียด่าไอ้กู ไป
เช้าธรรมดา
ไอ้ไอ้ถ้าเป็นเมนูเมนูเมนูเวลาประมาณเนี้ย พี่ว่าเมนูที่น่าสนใจเลยนะ จริงๆเว้ยต้องกินยำน้องจูน
ที่ไหน
ยำแบบแซ่บๆอืมยำหมูยอยำทะเลยำอะไรที่ชอบกินอ่ะอืมยำไม่เอาเส้นอ่ะ กินแต่แบบไอ้กะหล่ำปีอ่ะใส่ในกะหล่ำปีอ่ะ แซ่บอีหลี เอ้า จริงปะเนี่ย
Two thousand years later.
ได้ละได้ชื่อละ อุ้ยเหี้ยเอาจ้ะน้องแทมซี่ What?
What?
ใครเขายิงข้าอะไรวะ อยู่ประมาณเนี้ย ไม่ไกลกว่านี้วะ ประมาณนี้เหรอ เฮ้ย
เว้ย ใครพี่เจอบอทเยอะวะ
เจอบอทเฉยไอ้เปิ้มเขามีปืนเถียงกูนะ พูดเกินไปเปิ้มอย่าเลยคอไทย
ไป แต่บอสไหนผ่าน เออ เออ
ปิดต้องแจมนะถ้าปิดไม่แจมเดินไม้ตีอาจจะ
กูบอกแล้วนะ
อุ้ยเฮีย
บอกตั้งแต่แก๊งไอ้หน้าหีอะบอกแกเปิด
เงาอยู่เนี่ย ขับกลับมาเคมายกูเลยเนี่ย
จี
นี่ติดหัวกูด้วย
ล้อเลยสัส
ไอ้สัตว์ สามร้อยเมตรเดี๋ยวว่าคนมาเก็บ
พูดพูดเลยวะ ถ่ายเล่นคอนเทนต์หรือว่าเป็น
อุ้ย อุ้ย
ถ่ายคนมาหาเลยวะ
ต้องเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
อ้าว นี่ไง เรียบร้อย
บอกแล้ว
เรียบร้อย
บอกอ่ะปุ๊บ ไม่บอกอ่ะ อ่ะแล้วว่าอะไรอันตราย ย่อ
Nope.
เจ็ดคิว
คุ้มแล้วอ่ะ
เจ็ดแต้มไอ้เหี้ย
จอด
โอ้ยไม่กลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยสามมาแล้ว โอ้เฮีย โอ้ยไปสาม
อ้าวทำไมอยู่คนเดียวเอเหรอ
เฮ้ยเฮีย สวยเลยวงเนี้ย
ไม่รู้ได้เห็นมันทำมา
ไอ้เฮียขวาต้องออกซ้ายก็ต้องออกซ้ายออกก่อนเราเรารอนี่เลยไม่ต้องไปไหนรอครับรออย่างเดียว
ไม่รู้ไอ้มันถ้าดูสองคนใส่เสื้อแมนยู
เล่นความไวเท่าไหร่อยู่หรอครับตาม setting ครับ
ห้าสิบห้า
เยอะไป
เออ ติดกับเพื่ออะไร
สวย พิมพ์เครื่องหมายตกใจ setting เลยครับ
ไม่ ทำลาย ไม่ทำ
เฮ้ย สวยเลย เดินขวามันได้เปรียบจัดเลยเฮีย ไอ้เหี้ยมันยิงกูฟรี หูแล้วกูโดนคนเลือดหนึ่งยิงอ่ะปื้ม มึงดูดิคือกูยิงฝั่งแล้วตายสี่ไอ้ตายสามตัวโอ้โห ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นมึง
ทำไม ที พี พี มันทรงบอทเยอะจังวะ